ครับผมกลุ่มบ้านพักคนชรานะครับ จะมานำเสนอโครงงานนะครับ การพัฒนาโมเดล วิเคราะห์ข้อความในโซเชียลมีเดียด้วยชุดข้อมูล wisesight Sentiment นะครับโครงงานนี้จะนำเสนอขั้นตอนในการพัฒนาโมเดลการเรียนรู้เชิงลึกสำหรับวิเคราะห์ข้อมูลข้อความในโซเชียลมีเดียของชุดข้อมูล wisesight Sentiment นะครับ ก็จะทำการทำความสะอาดข้อมูล การวิเคราะห์ข้อมูลเบื้องต้น การสร้างและการฝึกสอนโมเดล จนถึงการประมวลผลและปรับปรุงโมเดลนะครับ เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่มีประสิทธิภาพและนำไปใช้ประโยชน์ได้จริงนะครับสมาชิกครับผมนายกาสิเดชโสพันธ์รับหน้าที่นำเสนอโครงงานนะครับ เตชินคำภาสอนนะครับ รับหน้าที่ตัดต่อวิดีโอ แล้วก็นายสิทธิวิจิตรโชคนะครับ รับหน้าที่จัดหาข้อมูลนะครับ การวิเคราะห์ข้อมูล การทำโมเดล แล้วก็การแก้ไขปรับปรุงงานนะครับ วัตถุประสงค์นะครับ ใช้พัฒนาโมเดลการเรียนรู้เชิงลึกสำหรับการวิเคราะห์ข้อความโซเชียลมีเดียนะครับ เพิ่มความแม่นยำในการทำนายรูปแบบของข้อความโซเชียลมีเดีย ศึกษาและประยุกต์ใช้เทคนิคการประมวลผลคำภาษาประมวลภาษาธรรมชาติ เอ็น แอล พี กับภาษาไทยนะครับ ภาพรวมของระบบนะครับหนึ่งนะครับ ภาพรวม และทำความสะอาดข้อมูลจากชุดข้อมูลนะครับ สองนะครับ การวิเคราะห์ข้อมูลเบื้องต้นนะครับสามครับ การเตรียมโมเดล สี่ การประเมินและการปรับปรุงโมเดลนะครับ ขั้นตอนพัฒนาโมเดลนะครับหนึ่งนะครับ การเตรียมไลบรารีที่เกี่ยวข้องครับ เริ่มต้นในการติดตั้งและนำเข้าไลบรารีที่จำเป็นสำหรับการพัฒนาโมเดลนะครับผม สองครับ การโหลดข้อมูลครับใช้ Pandas ในการอ่านข้อมูลจากไฟล์ ซี เอส วี นะครับ และเก็บข้อมูลไว้ในตัวแปร Data นะครับผม ตัวการตรวจสอบข้อมูลครับ ตรวจสอบข้อมูลเบื้องต้นว่าโหลดข้อมูลเข้ามาถูกต้องหรือไม่นะครับ และเช็คตรวจสอบคอลัมน์ที่เราต้องการนะครับผม การตรวจสอบค่าว่างครับผม แล้วก็สามนะครับ การทำความสะอาดและการตัดคำนะครับ การทำความสะอาดข้อความ ก็จะทำความสะอาดข้อความนี้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นอีโมจิก็จะหายไปนะครับ มีฟังก์ชันในการตัดอีโมจินะครับผม การดึงคำหยุดภาษาไทยนะครับผม แล้วก็การตัดคำและลบคำหยุดนะครับผม ต่อมานะครับ การดาวน์โหลดข้อมูลสำรองนะครับก็คือการบันทึกข้อมูลและจัดเก็บลงเครื่องนะครับผมสี่นะครับการวิเคราะห์ข้อมูลเบื้องต้นนะครับ การกระจายข้อความแบบนี้ครับ ก็จะมี positive นะครับ neutral นะครับ negative แล้วก็ question นะครับ มีสี่แบบนะครับ แปลงเป็นตัวเลขนะครับ แล้วก็ ผลลัพธ์จากการรันโค้ดนะครับ แสดงค่าสถิติความยาวชุดข้อมูลนะครับ มีคำทั้งหมดนะครับ สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อยยี่สิบแปด นะครับ เฉลี่ยของข้อความอยู่ที่ สิบจุดสามสอง คำนะ ค่ามาตรฐานอยู่ที่ สิบห้าจุด ห้าสิบสี่ นะครับคำสั้นสุดมี ศูนย์ คำนะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์มีไม่เกิน สาม คำนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์มีไม่เกิน ห้า คำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์มีความยาวมากกว่า สิบสอง คำนะครับ และความยาวที่สุดมี สามร้อยจนสามร้อยเจ็ด คำนะครับ สรุปก็คือข้อความส่วนใหญ่มีความยาวไม่มากนักนะครับ โดยครึ่งหนึ่งของคำนะครับมีความยาวประมาณ ห้า คำและบางคำมีความยาวที่มากกว่าปกตินะครับอ่าสี่อ่าคำที่คำที่พบบ่อยนะครับคำว่ากินคนแล้วก็ดีนะครับผมการสร้างและแสดง word count นะครับสำหรับดูความถี่นะครับผม แล้วก็การเตรียม word embedding model นะครับผม การสร้างคำการสร้าง dictionary คำและดัชนีนะครับผม โหลดเวกเตอร์ฝังตัวภาษาไทยนะครับผม ต่อมาก็คือการสร้าง matrix และเวกเตอร์ฝังตัวครับ หก การเตรียมข้อมูลสำหรับโมเดล สรุปก็คือการตั้ง max length นะครับ น่าจะเพียงพอในกรณีนี้นะครับ ถ้าคุณต้องการครอบคลุมข้อความที่ยาวกว่านี้ สามารถเพิ่มไปที่ ร้อยห้าสิบถึงสองร้อย นะครับ ขึ้นอยู่กับความต้องการเลยครับ เจ็ด นะครับ การสร้างโมเดลนะครับ หนึ่ง ก็คือ sequential model นะครับ สอง ครับ embedding layer สาม ครับ bidirectional นะครับ แอล เอส ที เอ็ม layer สี่ dense layer นะครับ ห้า compile model นะครับ หก นะครับ compute class weight นะครับ เจ็ด นะครับ early stopping callback แปด นะครับ training the model นะครับ เก้า แล้วก็ เก้า นะครับ model summary นะครับผม การประเมินและการปรับปรุงนะครับ แปดจุดหนึ่ง นะครับ ประเมินโมเดลนะครับผม จะ test accuracy นะอยู่ที่ ห้าสิบสองจุดหกเอ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับผม แล้วก็มีกราฟความแม่นยำและการสูญเสียนะครับ นี่เป็นความแม่นยำแล้ว accuracy นี่คือ model loss นะครับผม แล้วก็รายงานผลการจำแนกนะครับผม ก็คือจำแนกออกมา สี่ แบบแบบนี้นะครับก็จะมี accuracy นะครับ แต่ละตัว แล้วก็การแสดง confusion matrix นะครับผม ก็มี สี่ แบบเหมือนกันครับ มี negative neutral positive แล้วก็ question แบบนี้ครับ เก้า นะครับ การปรับปรุงโมเดลให้ดีขึ้นนะครับ เพิ่มการใช้ class weight ในการฝึกโมเดลเพื่อจัดการกับปัญหาความไม่สมดุลของข้อมูลนะครับ โดยการเพิ่มน้ำหนักให้กับคลาสจำนวนน้อย เช่น positive และก็ negative นะครับ เพื่อให้โมเดลให้ความสำคัญกับคลาสเหล่านี้มากขึ้นนะครับ สิ่งที่แก้ไขก็คือนะครับ เพิ่ม early stopping เพื่อหยุดการฝึกโมเดลนะครับ เมื่อค่าความแม่นยำ validation ไม่ดีขึ้นหลังจาก ห้า epochs นะครับ เพื่อป้องกัน overfitting นะครับ โดยการคืนค่า weight ที่ดีที่สุดนะครับผม สอง ครับ การ reduce แอล อาร์ โอ นะครับเพื่อลดค่า learning rate นะครับ ต่อมาครับการแก้ไข layer นะครับ แอล เอส ที เอ็ม นะครับ เป็น BiLSTM แทนนะครับผม สี่ นะครับ ปรับปรุงโครงสร้างของชั้น Dense นะครับผม ต่อมานะครับ การลบ input length ที่ถูก deplete นะครับ หก นะครับ การปรับจำนวน epoch นะครับ เพิ่มจำนวน epoch เป็น ยี่สิบ นะครับ เก้า นะครับ การสร้างโมเดลที่ปรับปรุงแล้วนะครับ เพื่อเปรียบเทียบนะครับผม นะครับผมก็เป็นการสร้างโมเดลนะครับ แล้วก็ สิบ นะครับ การประเมินผลที่ปรับปรุงโมเดลนะครับผม การประเมินผลโมเดลใหม่นะครับผมค่า accuracy นะครับ เปลี่ยนเป็น สี่สิบเจ็ดจุดสามสี่เปอร์เซ็นต์นะครับผม การแสดงกราฟความแม่นยำและสูญเสียตัวใหม่นะครับผม นี่ก็คือ accuracy นะครับผม นี่ model loss สรุปก็คือโมเดลชุดที่ สอง ครับ ดูเหมือนจะมีผลลัพธ์ดีกว่านะครับ เนื่องจาก accuracy ทั้งการ train validation นะครับ มีล้มแนวมีมีแนวโน้มที่ดีมากขึ้นกว่า และมีความเสถียรภาพมากขึ้นนะครับ loss นะครับ การลดลงของ validation loss แสดงถึงการเรียนรู้ที่ดีขึ้นครับ และไม่เกิด overfitting เมื่อเทียบกับชุดที่ หนึ่ง นะครับ ดังนั้นชุดที่ สอง มีการ train และ validation ที่ดูเสถียรมากกว่า และมีประสิทธิภาพที่ดีกว่าในภาพรวมนะครับ ต่อมานะครับการรายงานผลการจำแนกนะครับผมก็มี สี่ ตัวแบบนี้นะครับ แล้วก็ข้อสรุปนะครับโมเดลที่ที่สองนะครับ โดยรวมมีผลลัพธ์ที่ดีกว่าเล็กน้อยนะครับผมในแง่ของ accuracy recall และ เอฟ วัน score นะครับ โดยเฉพาะใน class negative และ neutral ครับผม โมเดลทั้ง สอง ยังมีคงมีปัญหาในการจัดการกับ class positive โดยมี เอฟ วัน score ที่ต่ำนะครับผม นี่การแสดง matrix นะครับผม จากรูป matrix นะครับผม negative นะครับโมเดลทำงานถูกต้องอยู่ที่หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด จาก สามร้อยแปดสิบเจ็ด นะครับผม เป็น สี่สิบเอ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์นะครับ Neutral โมเดลทำนายถูกต้องอยู่ที่ ห้าร้อยแปดสิบเก้า จากคำนะฮะจาก ร้อยเอ่อพันหนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับผม สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ positive นะครับ โมเดลทำงานถูกต้องอยู่ที่ สามร้อยหกสิบเก้า นะครับ จาก ห้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับเปอร์เซ็นต์แล้วก็ question นะครับ โมเดลทำนายถูกต้องอยู่ที่ สิบเก้า จาก สี่สิบเจ็ด นะครับ เป็น สี่สิบจุดสี่เปอร์เซ็นต์นะครับ โมเดลนี้ทำนาย class positive ได้ดี แต่ใน class neutral positive และ question นะครับ ยังมีการทำนายผิดพลาดในปริมาณที่สูงนะครับ โดยเฉพาะ neutral มีการทำนายเป็น negative หรือ positive มาก รูปที่ สอง นะครับ negative โมเดลนะครับทำนายถูกต้องอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับ จาก สามร้อยแปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับ เออคำนะครับ เป็น สามสิบเจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับ Neutral นะครับ โมเดลทำนายถูกต้องอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ จาก พันหนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ เป็น สามสิบสามจุดแปดเปอร์เซ็นต์นะครับ Positive นะครับ โมเดลทำนายถูกต้องอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบสาม นะครับ จาก ห้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับ เป็น หกสิบเก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ Question ครับทำนายโมเดลทำนายถูกต้องอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด จาก สี่สิบเจ็ด นะครับ เป็น สี่สิบสี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์นะครับ โมเดลนี้ดูเหมือนว่าจะทำนาย positive ได้ดีขึ้นเมื่อเทียบจากโมเดลแรกนะครับ class negative และ question นะครับ มีการทำนายถูกต้องเพิ่มขึ้นเล็กน้อย จาก class neutral นะครับ มีการทำนายถูกน้อยลงมากนะครับ เมื่อเทียบกับโมเดลแรก ข้อสรุปก็คือ ทั้ง สอง โมเดลยังคงมีปัญหาในการทำนาย class neutral ที่ยังมีความผิดพลาดค่อนข้างสูง แต่โมเดลที่สองครับ มีการทำนาย class negative positive และ question ที่ดีกว่าเล็กน้อยครับผมกลุ่มบ้านพักคนชราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ